มีหลายคนหลังไมค์ถามผมกันเข้ามาครับว่า CDC Action Zone กับ RSI ที่เคยพูดในคลิปก่อน มันสามารถเอามาใช้งานจริงในปัจจุบันได้หรือเปล่า คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับผมโค้ชบอลนะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับซึ่งต้องบอกว่ามีใครหลายๆคนนะครับที่ทักกันเข้ามาหลังไมค์เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนในตลาดหุ้นนั่นเองนะครับซึ่งคลิปก่อนหน้าผมเคยพูดเกี่ยวกับเรื่องของ CDC Action Zone กับ RSI ใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับตามขึ้นไปดูที่ด้านบนได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะครับถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ครับคุณโชคดีมากๆเลยครับหลายคนครับผมเชื่อมั่นว่าชีวิตของคุณเนี่ยคุณล้วนใช้เวลาไปกับการทำเงินอยู่ตลอดเวลาสิ่งเหล่านั้นเนี่ยผมเรียกมันว่า making money การ making money มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะมันทำให้คุณสามารถมีเงินเยอะขึ้นแต่คุณอยากจะเป็นหนึ่งคนที่รวยมากขึ้นคุณอยากจะเป็นคนหนึ่งคนที่สามารถพาตัวเองไปสู่คำว่าอิสรภาพทางการเงินได้ครับคุณจำเป็นต้องฝึกทักษะของการ growing money ครับการ growing money คือการทำให้เงินเติบโตหรืองอกเงยซึ่งผมอยากจะบอกว่าผมทำโปรแกรมหนึ่งนะครับที่จะฝึกครับให้คุณเปลี่ยนแปลงวิธีคิดครับในเรื่องของการ growing money โดยโปรแกรมนี้ครับเป็นโปรแกรมที่มีชื่อว่า Mastery Financial Free ครับซึ่งในโปรแกรมนี้เนี่ยคุณจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของ mindset ของคนรวยล้วนๆเลยนะเพราะคุณต้องเข้าใจก่อนครับว่าวันนี้ครับคุณจะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้เนี่ยมันขึ้นกับวิธีคิดของคุณถ้าวิธีคิดของคุณไม่เปลี่ยนครับคุณจะไม่สามารถเปลี่ยนวิธีการใดๆเลยซึ่งคุณจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิธีคิดของคนรวยว่าเขาสามารถทำให้ตัวเองรวยขึ้นคุณจะเรียนรู้แม้กระทั่งความลับของเงินนะการใช้หนี้สินครับเพื่อทำให้ตัวคุณรวยขึ้นคุณจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของภาษีด้วยหรือแม้กระทั่งถ้ามันเกิดวิกฤตเกิดขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งวิกฤตทางด้านการเงินเนี่ยคุณจะรับมือมันได้ยังไงคุณจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างความมั่งคั่งให้คุณร่ำรวยมากขึ้นคุณจะสามารถครับฝึกวิธีคิดของตัวเองให้กลายเป็นนักลงทุนชั้นเซียนเกิดขึ้นหรือแม้กระทั่งวิธีการครับที่จะทำเงินจากอากาศคุณจะได้เรียนรู้ทั้งหมดในคลาสนี้เราจะเจอกันผ่านช่องทาง Zoom นะครับเรียนกัน10 ครั้งเต็มๆซึ่งในคลาสเนี่ยคุณจะได้เนื้อหาแตกต่างกันทั้ง10 บทเรียนคุณจะได้รับการบ้านครับซึ่งต้องบอกเลยตัวการบ้านเนี่ยคือตัวที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของใครหลายๆคนและคุณจะได้มีโอกาสเล่นเกมที่มีชื่อว่า Cash Flow Game หรือเกมกระแสเงินสดลิงก์เข้ากับบทเรียนแต่ละบทเรียนด้วยซึ่งจากที่ผมเคยสอนมานะมีใครบางคนนะที่เคยเข้ามาแบบติดลบเดือนละหลักแสนแต่หลังจากผ่านโปรแกรมนี้ไปประมาณ4 เดือนเขาสามารถพาตัวเองไปสู่คำว่าอิสรภาพทางการเงินไปได้ด้วยบางคนครับเป็นเจ้าของธุรกิจระดับ100 ล้านนะครับเข้ามาในโปรแกรมนี้ครับแต่ติดลบหลักแสนต่อเดือนด้วยเช่นเดียวกันนะแต่พอเข้าโปรแกรมนี้เพียงแค่2 เดือนเท่านั้นครับสามารถพาตัวเองไปสู่คำว่าอิสรภาพทางการเงินได้ด้วยบางคนเป็นพนักงานประจำครับแต่พอจบโปรแกรมครับสามารถปลดหนี้หลักล้านไปได้ด้วยหรือเจ้าของธุรกิจบางคนครับที่เรียกได้ว่าเดิมเนี่ยเขาบอกกับผมว่าเขาติดลบ 15% ทุกเดือนแต่พอเข้าคลาสนี้ครับหลังจบคลาสปุ๊บเอาความรู้ไปปรับใช้ครับเอาแนวคิดที่สำคัญไปปรับใช้ทำให้ธุรกิจของเขามีกำไรเติบโตขึ้น 10% ทุกๆเดือนเลย หรือบางคนนะครับที่เข้ามาครับถึงขั้นที่เรียกได้ว่าเขาบริหารจัดการเงินไม่เป็นครับติดลบทุกเดือนต่อเนื่องแต่พอเข้าโปรแกรมนี้ครับสามารถลดค่าใช้จ่ายในชีวิตของเขาไปกว่า 50% เกิดขึ้นได้นะครับแล้วไม่พอครับเดิมเขาไม่มีความรู้ในด้านการลงทุนเลย แต่พอปรับ mindset ในคลาสนี้ปุ๊บเขาสามารถเอาความรู้ที่ได้ไปครับเอาไปปรับประยุกต์ใช้ในการลงทุนในตลาดหุ้นครับจนกระทั่งครับมีกำไร 80% เกิดขึ้นในระยะเวลาเพียงแค่ 3 เดือน แต่พิเศษยิ่งกว่านั้นครับต้องบอกเลยว่าผมมีดีลพิเศษสำหรับคนที่ดูคลิปนี้แล้วตัดสินใจสมัครภายในวันนี้นะครับที่คุณดูคลิปนี้อยู่นะครับยิ่งไปกว่านั้นครับคนที่ตัดสินใจสมัครครับคุณจะได้โบนัสพิเศษที่เป็น session พิเศษหลังจากจบแต่ละคลาสนะครับมูลค่าของมันครับ 300,000 บาทนะครับซึ่งผมบอกเลยนะว่านี่มันคือดีลที่ดีมากๆและเป็นโอกาสที่ยอดเยี่ยมสำหรับใครหลายๆคนถ้าคุณเป็นหนึ่งคนที่คิดว่าคุณฟังถึงตรงนี้แล้วคุณสนใจนะครับผมแนะนำแล้วรีบทักเข้าไปที่ช่องทาง LINE แอดที่ผมแปะเอาไว้ด้านใต้ได้เลยนะครับโดยพิมพ์คำว่า MFF นะครับสามารถขอรายละเอียดในนั้นได้ด้วยเช่นเดียวกันและยังไงไว้เจอกันในคลาสนะครับและแน่นอนครับวันนี้ผมจะมาแชร์และแบ่งปันในรายละเอียดของสิ่งนี้ว่าเฮ้ยถ้าเกิดผมจะค้นหาหุ้นและเอามาใช้ในสภาวะปัจจุบันเนี่ยมันยังคงสามารถทำได้อยู่จริงหรือเปล่านะครับซึ่งวันนี้ผมจะมาแชร์และแบ่งปันในสิ่งนี้นะครับแต่ก่อนที่ไปชมรายละเอียดกันนะครับอยากขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลยนะครับที่เข้ามาชมช่อง Ball Happiness Investor นะครับและมาเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะครับกด subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ยังไม่ได้กด subscribe แนะนำนะครับกด subscribe ได้เลยนะครับผมแต่ต้องขอย้ำนะว่าคลิปนี้นะครับไม่ได้มีเจตนาที่จะเชิญชวนให้ใครนะครับกระโดดเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นนะครับหุ้นที่ผมพูดถึงทั้งหมดนี้เป็นเพียงแค่ใช้ประกอบในการเรียนรู้ทั้งหมดนะครับทุกการลงทุนล้วนมีความเสี่ยงคุณควรต้องศึกษาให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับเพราะวันนี้ไม่มีใครหวังดีกับเงินของคุณเท่ากับตัวคุณเองอย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูรายละเอียดกันเลยนะครับโอเคผมเปิดกราฟหุ้นในตลาดหุ้นไทยนะครับซึ่งอ้างอิงจากคลิปที่แล้วที่ผมเคยพูดถึงนะครับในคลิปของ CDC Action Zone แล้วก็ RSI เนี่ยถ้าเพื่อนๆพี่ๆทุกคนจำได้นะครับก็คงต้องบอกนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือเดี๋ยวเราจะใช้ indicator 2ตัวนะครับอันที่ 1 คือเป็น CDC Action Zone อันที่2นะครับก็คือเป็น RSI ที่อยู่ด้านล่างแต่หลายคนอาจจะถามกันเข้ามาว่าแล้วอย่างนี้เนี่ยเฮ้ยจะต้องหาหุ้นแบบไหนยังไงกันดีอันดับแรกเนี่ยโจทย์ของคุณนะครับสมมุตินะครับผมตั้งโจทย์ว่าผมสนใจหุ้นที่มันแบบว่าให้ปันผลนะครับได้ 3% ขึ้นไปนะครับแล้วก็ให้ผลตอบแทน ROE ตรงนี้นะครับอยู่ที่มากกว่า 10% ซึ่งก็ต้องบอกเพื่อนๆพี่ๆทุกคนก่อนนะครับว่าในรายละเอียดตรงนี้นะครับผมจะใช้ในสิ่งที่เรียกว่า eFin Stock Pickup นะครับซึ่งพอคุณสร้าง condition ของ eFin Stock Pickup ที่อยู่ด้านบนซ้ายนะครับแล้วคุณสั่งสแกนโดยตั้ง condition ที่ว่าปันผลเนี่ยมากกว่า 3% เนาะแล้วก็สิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับก็คือตั้ง ROE ด้วยนะครับมากกว่า 10ปุ๊บคุณจะได้ list หุ้นตามนี้เนาะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมจะกด source dividend ตรงนี้นะครับก็คืออ้างอิงตาม dividend เดี๋ยวเราจะคัดมาจากตรงนี้เลยนะว่าเฮ้ยมันมีตัวไหนที่มันสามารถลงทุนได้จริงหรือเปล่าหุ้นตัวแรกครับผมจะเริ่มจากตัว STGT ก่อนเลยแล้วกันนะครับซึ่งถ้าคุณดูนะครับปันผลมันให้สูงถึง 3.12% ซึ่งตรงนี้ครับผมมาที่ว่าเว็บ Set Trade นะครับมาดูที่หุ้น STGT เนาะตัวนี้นะครับผมไปที่งบการเงินเหมือนเดิมเลยนะพอมาที่งบการเงินปุ๊บสิ่งสำคัญเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับลองมาดูครับธุรกิจที่ดีต้องมีกำไรเกิดขึ้นเนาะซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นผมจะเห็นว่าจริงว่ะมันมีกำไร คราวนี้ผมจะกลับมาที่ตัวหุ้นเลยนะครับมาที่ STGT นะครับผมคีย์เข้ามาเลยนะครับพอผมคีย์เข้ามาอย่างที่เห็นนะครับคุณจะเห็นว่าผมใช้ time frame week เนาะถ้าครั้งที่แล้วคุณยังจดจำได้ในคลิปที่แล้วผมจะพูดชัดเจนนะครับว่าอันดับแรกเนี่ยผมขอให้คุณดูตำแหน่งของ RSI เนาะว่าเฮ้ย RSI มันเข้าสู่แดน oversold พอมัน oversold ปุ๊บคุณเห็นการพลิกขึ้นของ RSI นะครับตัดเหนือเส้น 30 เมื่อไหร่ปุ๊บให้คุณมองหา CDC ที่เป็นจุดสีเขียวโดยทันที พอคุณเห็น CDC ที่เป็นจุดสีเขียวปุ๊บให้คุณทำการเข้าซื้อที่แท่งถัดไป แล้วขายออกเมื่อไหร่ก็ขายออกเมื่อตอนที่คุณเห็น RSI นะครับมันเข้าสู่แดน overbought แล้วหักลง พอมันหักลงปุ๊บให้ไปมองหาจุด CDC ที่จุดสีแดงตรงนี้ แล้วขายออกที่แท่งถัดไป ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณดูหุ้น STGT ตรงนี้เนี่ยคุณจะพบเห็นอย่างชัดเจนนะว่า สิ่งที่เกิดขึ้นของ STGT เนี่ยจุดเริ่มต้นคุณไม่ได้เห็น RSI เข้าสู่แดน oversold เลยเนาะคุณจะมาเห็นอีกที oversold แถวๆนี้แล้วค่อยพลิกขึ้นแถวนี้ ดังนั้นเราจะรอให้เห็นจุดสีเขียวนะซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้มันยังไม่เห็นจุดสีเขียว เราจะยังไม่เจอโอกาสที่ดีในการลงทุน แต่เบื้องต้นเนี่ยผมมองว่าถ้ามันทำการพลิกตัวสูงขึ้นไปนะมันก็จะมีโอกาสด้วยเช่นเดียวกันนะที่เฮ้ยพอพลิกปุ๊บแล้ว CDC เป็นสีเขียวเนี่ยนั่นอาจจะเป็นโอกาสที่ยอดเยี่ยมสำหรับใครหลายๆคน เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตข้ามไปที่หุ้นตัวถัดมาแล้วกันนะครับ คุณจะเห็นว่าหุ้นตัวถัดมาเมื่อกี้นะครับคือหุ้น PAP เนาะ ซึ่งหุ้น PAP เนี่ยมันจะให้ปันผลอยู่ที่ประมาณ 19.53% กันเลยทีเดียวนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะลองไปดูตัวหุ้นตัวนี้กันนิดนึงนะครับ ซึ่งเริ่มต้นก็แน่นอนครับผมคีย์ชื่อหุ้น PAP เลยนะครับ แล้วก็มาที่งบการเงินนะครับ พอมาที่งบการเงินหุ้นที่ดีอย่างที่บอกครับดูแบบเรียบง่ายเลย ต้องมีกำไรนะครับ ซึ่งคุณจะเห็นว่าใช่มันมีกำไรเกิดขึ้นจริงๆแม้จะเป็นสภาวะโควิด แต่ก็จะเห็นชัดเจนว่ามันมีกำไร ดังนั้นผมย้อนมาคีย์ชื่อหุ้นตรงนี้นะครับเพื่อมาทดสอบกันนิดนึงเนาะคุณจะเห็นชัดเจนนะว่าหุ้น PAP เนี่ยพอผมย้อนกลับไปอ่ะจุดแรกที่เราเห็นนะครับตำแหน่งนี้เลยครับจำตำแหน่งเริ่มต้นนะครับคือแถวๆนี้นะครับจะเห็นว่า RSI มันมาฉีกขึ้นตรงนี้เนาะซึ่งพอ RSI มันตัดขึ้นตรงนี้ปุ๊บสิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือมองหาจุดสีเขียว จะพบเจอว่าจุดสีเขียวมันยังไม่มาเนาะพอจุดสีเขียวตรงนี้ยังไม่มานะผมก็ปล่อยไปก่อนเนาะก็ไปเล่นจุดสีเขียวข้างหน้านะครับนี่ครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนจะเห็นนะครับนี่คือจุดสีเขียว แสดงว่านี่คือสัญญาณเข้าซื้อเราทำการเข้าซื้อที่แท่งถัดไปเราเข้าซื้อที่ราคา open นะครับได้นี่ 1.64 ถามว่าแล้วไปขายเมื่อไหร่คุณก็มองที่ RSI ครับนี่ครับ RSI มันเริ่มมาพลิกตัดลงแถวๆนี้เนาะพอตัดลงปุ๊บคุณก็ไปมองสัญญาณที่เป็น CDC สีแดงนะครับก็จะพบเจอว่านี่ครับ CDC สีแดงก็ทำการขายออกที่แท่งถัดไปตรงนี้ครับคุณจะได้ขายออกที่ 1.56 ซึ่งไม้นี้จะขาดทุนเนาะหลังจากนั้นผมมองหา RSI ครับนี่ครับ oversold อีกแล้วแล้วก็พลิกขึ้นเนาะก็ไปมอง CDC ที่เป็นจุดสีเขียวอีกครั้งครับตำแหน่งนี้ครับนี่ครับสีเขียวก็ทำการเข้าซื้อแท่งถัดไป คุณจะได้ซื้อที่ 1.64 จากนั้นปุ๊บหลายคนจะเห็นว่าเฮ้ยนี่ไง RSI มันขึ้น overbought แล้วก็พลิกลงเนาะเราก็ไปมองหาจุดสีแดงครับจุดสีแดงจะเกิดขึ้นบริเวณตรงนี้ก็ขายออกที่แท่งถัดมาตรงนี้คือ 1.48 ไม้นี้ก็จะขาดทุนอีกแล้วนะครับไปต่อนะครับคุณจะเห็นว่าตรงนี้คือ oversold เนาะแล้วก็มาพลิกแถวๆนี้นะครับพอพลิกแถวนี้ปุ๊บผมก็มองหาจุด CDC ที่เป็นสีเขียวเนาะจะพบเจอว่านี่คือจุดสีเขียวแต่เราบอกตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วนะครับว่าเราจะไม่ได้ทำการเข้าซื้อตำแหน่งนี้เนาะแต่เราจะเริ่มซื้อเมื่อไหร่เราจะเริ่มซื้อจริงๆตอนที่แท่งเทียนเป็นสีเขียวคุณดูที่ขอบพวกนี้จะเห็นว่าแท่งเทียนเป็นสีแดงทั้งนั้นเลยนะแต่ผมเริ่มเห็นตอนที่แท่งเทียนเป็นสีเขียวจริงๆคือบริเวณตรงนี้นั่นเองผมก็เลยทำการเข้าซื้อที่แท่งถัดไปที่ 1.02 นะครับผมตียาวเลยนะครับจนกระทั่งนี่ครับ RSI เข้าสู่แดน overbought เนาะแล้วก็พลิกตัดพอตัดลงเมื่อไหร่ปุ๊บผมก็มองหา CDC ที่เป็นจุดสีแดงเลยนะครับจะพบเจอว่า CDC ที่เป็นจุดสีแดงมาอยู่บริเวณตรงนี้นะก็จะทำการขายออกที่แท่งถัดไปที่ 2.36 ได้กำไรเป็นกอบเป็นกำกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมไปมองหาถัดมานะครับที่ RSI Oversold เนาะ RSI Oversold ผมจะเห็นว่ามันจะเกิดขึ้นแถวๆบริเวณตรงนี้นะครับ Oversold เพราะฉะนั้นแล้วมันก็เริ่มพลิกขึ้นตรงนี้เนาะก็ไปมองหา CDC ที่เป็นจุดสีเขียวนะครับก็จะเห็นว่าจุดสีเขียวเกิดขึ้นบริเวณตรงนี้ทำการเข้าซื้อแท่งถัดมาที่ 2.94 จนกระทั่งครับคุณจะเห็นว่า RSI ตรงนี้ Overbought แล้วก็พลิกลงตรงนี้ก็ไปมองหาจุดสีแดงของ CDC ก็จะเห็นว่านี่คือจุดสีแดงครับก็ทำการขายออกแท่งถัดไปครับที่ 3.92 ไม้นี้ก็จะได้กำไรอีกแล้วนะครับมีกำไรมาอีกแล้วนะจากนั้นเราไปมองหา RSI ที่ Oversold เนาะจนกระทั่งคุณเริ่มมาเห็น Oversold แถวๆนี้เนาะพอ Oversold แถวๆนี้แล้วมันก็เริ่มพลิกขึ้นใช่ไหมพอมันเริ่มพลิกขึ้นเราก็เลยมองหาจุด CDC สีเขียวนะครับจุด CDC สีเขียวที่ผมมองเห็นเกิดขึ้นบริเวณตรงนี้แต่นี่เป็นแท่งเทียนสีแดงเราก็เลยขยับไปที่แท่งถัดไปนะครับแท่งถัดมาอยู่บริเวณนี้เนาะนี่คือสัญญาณเข้าซื้อก็ทำการซื้อที่แท่งถัดไปนะครับที่ 3.68 นะครับจากนั้นเนี่ยผมมองหาตำแหน่ง RSI ที่มัน overbought แล้วพลิกลงมานะครับก็จะเห็นว่านี่ครับ RSI overbought แล้วก็พลิกตัดลงมาเนาะพอตัดลงมาเราก็เลยมองหา CDC ที่เป็นจุดสีแดงนะครับก็จะเห็นจุดบริเวณตรงนี้นะครับนี่ครับก็ขายออกแท่งถัดไปที่ 5.06 ไม้นี้ก็จะได้กำไรจากนั้นเราไปมองหา RSI ที่ตำแหน่ง Oversold อีกแล้วนะครับ RSI Oversold จะเห็นว่า Oversold แถวๆนี้แล้วก็พลิกขึ้นเนาะบริเวณนี้ก็ไปมองหาจุด CDC สีเขียวนะครับพอมองหาจุด CDC สีเขียวผมจะเห็นว่านี่ครับจุดนี้คือจุดสีเขียวก็ทำการเข้าซื้อที่แท่งถัดไปนะที่ 2.4 เนาะพอซื้อที่ 2.4 เราก็ไปมองหา RSI ที่ตำแหน่ง Overbought นะก็จะเห็นว่านี่คือตำแหน่ง Overbought แล้วมันก็พลิกลงมาเนาะพอพลิกลงมาก็ไปมองหาจุด CDC จุดสีแดงนะครับก็จะเห็นว่าจุดสีแดงนะครับเกิดขึ้นบริเวณตรงนี้ก็ขายออกแท่งถัดมานะครับที่ 4.76 ไม้นี้ก็จะมีกำไรข่าวดีคือณสภาวะปัจจุบัน RSI เข้าสู่แดน Oversold เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เริ่มพลิกขึ้นแล้วนั่นหมายความว่าตอนนี้จุดที่คุณควรจะต้องมองดูก็คือจุดของ CDC ที่เป็นจุดสีเขียวนั่นเองนะครับนี่คือโอกาสอย่างหนึ่งนะแต่ก็ขอย้ำนะว่าไม่ได้เชิญชวนให้ใครนะมาเฝ้าหุ้นหรือว่าลงทุนตามที่ผมบอกเนาะคุณต้องตัดสินใจกันเองนะครับอันนี้คือส่วนที่สำคัญมากๆนะครับซึ่งถ้าคุณดูผลลัพธ์ครับคุณจะพบเจอว่านี่ครับนี่คือเราตั้งต้นด้วยเงินทุน 100,000 บาทเราเข้าซื้อ ที่ price in เมื่อกี้คือ ATO เหมือนกันนะ แล้วก็ price out ที่ ATO ด้วยเช่นเดียวกัน ก็จะมีขาดทุนขาดทุนแล้วก็กำไรมาต่อเนื่องเลยเนาะ ซึ่งจะเห็นว่าปลายทางเนี่ยเงินทุนจาก 100,000 จะกลายเป็น 700,000 นะครับ โอ้ ซึ่งต้องบอกว่าคุณเริ่มต้นลงทุนตั้งแต่ปี 2007 นะจากข้อมูลนี้เนาะ ซึ่งผลตอบแทนมันจะได้มาประมาณ 622%นะครับ คิดเป็นระยะเวลาผมตีประมาณก็คือ 15 ปีเนาะ 15 ปีเนี่ยเฉลี่ยต่อปีคุณจะได้มาประมาณ 41%นอกเหนือจากนี้เนี่ยบางคนอาจจะสงสัยขึ้นมาอีกว่า เฮ้ย แล้วถ้าเกิดมันแบบเร็วๆนี้เนี่ยมันจะยังคงได้อยู่หรือเปล่าวะโค้ชบอลผมก็เลยทำให้คุณดูครับ ผมลองย้อนกลับไปประมาณ 5 ปีนะ5 ปีเนี่ยตอนนี้ 2022 ผมย้อนกลับไป 5 ปีก็คือ 2017 เนาะ ผมจะเห็นว่าแถวๆ 2017 มันจะอยู่บริเวณตรงนี้เนาะ อันดับแรกเราก็มองหา RSI ที่มันเกิดการ oversold เนาะ ผมจะพบเจอว่านี่ครับแถวๆนี้ RSI oversold แล้วพลิก ผมก็เลยไปมองหา CDC ที่เป็นจุดเขียวเลยนะครับ CDC ที่เป็นจุดเขียว ผมจะเจอบริเวณตรงนี้พอดี ก็เลยทำการเข้าซื้อที่แท่งนี้นะครับ 2.4 แล้วก็ไปรอขายออกตอนไหนนี่ครับ RSI overbought แล้วพลิกลงเนาะ พอพลิกลงก็ไปมองหาจุดสีแดงก็ตรงนี้ครับ ขายออกที่แท่งถัดมาที่ 4.76 นะครับ จากนั้นคุณจะเห็นว่ายังไม่มีสัญญาณการเข้าซื้อถัดมา นั่นเลยเป็นที่มาที่ผมไฮไลท์สีส้มเอาไว้ว่า อ๋อ ถ้าเราย้อนกลับไป 5 ปีเนี่ย ตรงนี้เนี่ย มันคือระยะเวลาที่เรามีการซื้อขายเกิดขึ้นแค่ไม้เดียวเท่านั้น ซึ่งคิดเป็นผลตอบแทนประมาณ 98.33% นะครับ ในระยะเวลา 5 ปีเฉลี่ยผมก็ตีไป 19.67% ต่อปีกันเลยทีเดียว ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะ ผมว่าเรียบง่ายด้วย แต่สามารถทำเงินให้กับคุณได้ ตัวแรกที่ผมลองทดสอบให้คุณเห็นคือ PAP ตัวถัดมาเราจะไปดู STA เนาะ STA นะครับ ก็คือเป็นบริษัทแม่ของ STGT STA เนี่ยคุณจะเห็นว่ามันให้ปันผลกับคุณได้ 17.58% แต่ก็ต้องบอกก่อนนะ อย่าไปติดกับดักปันผลตรงนี้นะ เพราะว่าอันนี้คือข้อมูลจากปีล่าสุดเนาะ ก็คือปีที่แล้ว ซึ่งถ้ารวมเทียบกับราคาเนี่ยมันก็คือให้ได้ 17.58 เราไม่สามารถการันตีได้นะว่าตัวเลขปันผลนี้มันจะยังจ่ายเท่าเดิมหรือเปล่า แต่ถ้ามันจ่ายเท่าเดิมมันก็อาจจะเป็นโอกาสที่ดีให้กับใครหลาย ๆ คนได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ปันผลระดับ 17.58% ผมสรุปให้คุณเห็นนะครับ ผมเริ่มต้นด้วยทุน 100,000 นะ คุณจะเห็นชัดเจนนะ มันมีการติดลบถี่มากเนี่ย เห็นปะติดลบตลอดเลย แต่ชนะอยู่ 2 ไม้ แต่เป็น 2 ไม้ที่กินกำไรคำโตมากครับ ซึ่งเริ่มลงทุนตั้งแต่ปี 2006 สิ่งที่เกิดขึ้นคือเงินต้น 100,000 ถูกเปลี่ยนกลายเป็นเกือบ 2 ล้านนะครับ แสดงว่ามันสามารถเป็นไปได้นะกับการลงทุนระยะยาวจริงๆ เพียงแค่ว่าคุณมองเห็นมันหรือเปล่า แต่ถ้าคุณมองแต่การเก็งกำไรระยะสั้นเนี่ยแน่นอนครับ บางทีคุณอาจจะไม่ได้เห็นอะไรแบบนี้เนาะ แล้วคุณจะต้องมีอารมณ์เข้าไปร่วมกับมันพอสมควร ซึ่งถ้าเราคิดผลตอบแทนนะครับ จะเห็นว่ามันจะได้ผลตอบแทนประมาณ 1,800% นะ แล้วถ้าผมคิดผลตอบแทน 16 ปีเนาะ คิดจาก 16 ปีเนี่ยต่อปีมันจะได้อยู่ที่ 117% ต่อปีกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วอันนี้ผมก็เลยลองย้อนกลับไปดู 5 ปีนะครับ 5 ปีจะเห็นว่ามีการซื้อ 2 ไม้ แพ้ไม้หนึ่งชนะไม้หนึ่งเนาะในช่วงล่าสุดนะได้ผลตอบแทนมาประมาณ 204% นะครับ จากผมคิดจากเงินทุน 100,000 นะจากเงินทุน 100,000 ตัวเลขเปลี่ยนไปเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็จะได้ผลตอบแทนประมาณ 104.16 ถ้าคุณหาร 5 จะได้มาที่ 40.83% ต่อปี ซึ่งผมก็มองว่าก็ไม่ได้แย่นะครับ เราได้หุ้นไป 2 ตัวแล้วนะเมื่อกี้จากที่ผมลองไล่สุ่มให้คุณเห็นเลยนะ ผมไม่รู้มาก่อนด้วยนะว่ามันใช้ได้หรือเปล่า แต่ทำให้คุณเห็นมาก่อนเลยนะ ก็จะเห็นชัดเจนนะ หุ้นตัวถัดมาที่ผมจะเลือกนะก็เป็น TMT เนาะซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวสุดท้าย เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะ TMT มันบอกว่าปันผลมันให้ 14% ต่อปีกันเลยนะ ก็ต้องมาดูกันนะครับว่าเขาจะยังคงจ่ายได้หรือเปล่าในปีถัดๆไปเนาะและแน่นอนครับพอเรามาดูผลลัพธ์คุณจะเห็นชัดเจนนะ ใช้เงินต้นเหมือนเดิมครับ 100,000 ครับก็ซื้อซื้อขายขายเริ่มตั้งแต่ปี 2006 เนาะจากกราฟเมื่อกี้นะครับก็จะเห็นว่าจาก 100,000 กลายเป็น 500,000 นะครับซึ่งแน่นอนครับพอคุณดูอย่างนี้ผลตอบแทนที่ได้คือ 443% นะครับอ่ะเราลงทุน 16 ปีเนาะจาก 2006 มา 2022 ก็ประมาณ 16 ปี จะได้ผลตอบแทนเฉลี่ย 27.74% ก็ไม่ได้น้อยนะผมว่านะพอผมย้อนไปแค่ 5 ปีพอครับก็จะได้ซื้อแค่แถบสีส้มตรงนี้ก็คือ 4.25 ขายออก 10.3 คุณจะได้กำไรครับ 142.35% กันเลยทีเดียว ถ้าคุณจับหาร 5 ครับก็คือ 28%โดยประมาณต่อปีนะครับก็จะเห็นว่าผลตอบแทนพอสมควรเลยนะครับผมมาสรุปคลิปนี้กันสักนิดนึงครับจากเมื่อสักครู่เพื่อนๆพี่ๆทุกคนจะได้เห็นกันชัดเจนนะว่าจากสิ่งที่ผมเคยแชร์และแบ่งปันในคลิปก่อนหน้านี้นะครับพอผมเอามาใช้ในสภาวะปัจจุบันเพื่อมองหาตัวหุ้นนั่นเองคุณจะเห็นชัดเจนนะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยดูเหมือนมันก็ยังมีหุ้นที่ยังสามารถทำตามระบบแบบนี้ได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นครับสำหรับใครก็ตามนะครับถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปนี้แล้วคุณชื่นชอบคลิปนี้นะครับหรือรู้สึกว่าคลิปนี้มันดีหรือมีประโยชน์นะครับฝากเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมสักนิดนึงผ่านการกดไลค์คลิปนี้นะครับกดแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะครับกด subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับผมแต่ต้องบอกก่อนนะครับกระบวนการที่ผมให้คุณได้เรียนรู้กันเมื่อสักครู่นะครับมันจะเห็นชัดเจนนะว่ามันคือการลงทุนที่เป็นแบบ how to แต่สิ่งที่สำคัญมากๆต้องบอกคุณก่อนว่ามันคือการบริหารจัดการการเงินนะครับเพราะถ้าวันนี้เนี่ยคุณไม่สามารถบริหารจัดการการเงินได้นะผมบอกคุณเลยคุณลงทุนเก่งแค่ไหนก็ตามมีโอกาสสูงมากที่เงินทุนของคุณสุดท้ายจะกลายเป็นศูนย์ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับและถ้าใครนะครับที่คุณคิดว่าคุณเป็นคนหนึ่งเนาะที่อยากจะเห็นเป้าหมายในตัวเองที่มันชัดเจนมากขึ้นคุณอยากจะให้การเงินของคุณเนี่ยมันไปได้สวยมากขึ้นหรือว่าไปในเชิงของผลลัพธ์ที่ดีมากขึ้นคุณอยากจะทำให้มันดีมากขึ้นหรือว่าไปถึงจุดที่เรียกได้ว่าให้คุณเข้าใกล้หรือไปสู่คำว่าอิสรภาพทางการเงินได้นะครับคุณสามารถเข้ามาเรียนรู้กับผมได้ด้วยโดยทักเข้ามาได้ที่ช่องทาง LINE แอดที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับโดยพิมพ์คำว่า MFF นะครับและบอกเลยครับถ้าคุณได้เรียนรู้ในโปรแกรมนี้นะครับและสามารถผ่านโปรแกรมนี้ได้ตลอดรอดฝั่งจริงๆนะครับชีวิตของคุณจะดีขึ้นอย่างแน่นอนและมันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเราไว้เจอกันกันละกันนะครับและอย่าลืมนะครับลองเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันนี้ครับลองเอาไปทำดูครับเพื่อตัวคุณเองครับเพื่อครอบครัวคุณและเพื่อคนที่คุณรักนะครับสุดท้ายและท้ายที่สุดเลยครับเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณครับและจงทำในสิ่งที่คุณคิดว่ามันใช่ครับที่เหลือไม่ต้องคิดแล้วนะครับลุยแม่งให้เต็มที่เลยผมโค้ชบอลวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่เข้ามาชมช่อง Ball Happiness Investor และเป็นกำลังใจดีๆให้กันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม